สวัสดีค่ะพี่มาลี
สวัสดีค่ะ
โอเค วันนี้เราก็มาอยู่กับพี่มาลีอีกแล้วนะคะ พี่มาลีจะมาบอกสูตรปลูกวัสดุปลูกบอนสีของพี่มาลีว่าตั้งแต่เริ่มเลย พี่มาลีอ่ะมีวัตถุดิบอะไรบ้างและทำยังไงบ้าง
ค่ะ
มาดูเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ตอนแรก
พี่ปะจะไปซื้อใบก้ามปูมาเนาะ เพราะว่าไม่มีเวลาไปหาเองเนาะ ใบก้ามปูซื้อมาใหม่ๆก็จะสดๆอย่างนี้นะคะ
จ้า อ่าเขาก็จะสดๆแบบนี้แหละอย่างนี้เลยสีน้ำตาลแบบเนี้ย
ใช่ใช่ ซึ่งเราจะไม่เอามาใช้ก่อน เราจะต้องหมักก่อนผ่านกระบวนการหมักเนาะ
ค่ะ อ่าฮะหมักยังไงคะ
กระบวนการหมักของพี่มารีจะผสมน้ำ อี เอ็ม กับน้ำกากน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
ผสมน้ำในกะละมัง
ค่ะ
แล้วก็เอาตัวเนี้ยไปแช่ไว้หนึ่งคืน
แช่ไว้หนึ่งคืนก่อนจ้า
ค่ะ วันรุ่งขึ้นสงสงขึ้นมาจากน้ำ
จ้า จ้า
ใส่ถุงอย่างเงี้ยมัด
อ่าใส่กระสอบมัด
ใส่กระสอบ กระสอบอย่างเงี้ยมัดทิ้งเอาไว้ประมาณอย่างน้อยสองอาทิตย์
จ้า สองสองอาทิตย์อ่าเดี๋ยวไปดูกันไปดูได้ไหม
ใช่ใช่
หรือว่าต้องไปดูไหมคะหรือว่ามีให้ดูไหม
มีให้ดูค่ะ
อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าพอเราเอาใส่ในถุงแบบนี้ไว้เนี่ยสองอาทิตย์
อืม จ้ะ
เอาไว้ตรงแดดเลยไหม
มันจะเป็นยังไงไม่ตรงแดดวางไว้ใต้ร่มลำไร
ร่มๆ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันค่ะป้า
ค่ะ
อ๋อพี่มารีเอาไว้ใต้ร่มไม้
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อันนี้ อันนี้คือที่หมักไว้แล้ว
ใส่ถุงหมักไว้แล้วก็กองกองทับไว้แล้วมันจะเป็นยังไงคะ
ใช่เดี๋ยวเปิดเปิดให้ดู เปิดให้ดูเนาะเอามา
อ่าเดี๋ยวเปิดให้ดูนะ เรียวจริงๆเรา
เหรียญแล้ว <chuckles> ครึ่ง
<laughs> เรียวสุดๆเลยนะคะ
อันนี้สารสังเคราะห์แสง
แล้วก็ใช้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช้ใส่ตอนไหนคะ
ใส่ตอนที่เราผสมในกะละมังเนี่ย เนี่ย เนี่ย พี่จะแช่ไว้อย่างเงี้ย
อ๋อ อ่าฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็สงใส่ สงใส่ถุงปุ๋ย แล้วก็มัดอย่างนี้ไว้
คือเราใช้ทั้ง อี เอ็ม
ใช่ อี เอ็ม แล้วก็กากน้ำตาล
กากน้ำตาลแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใส่หมักไป
อ้าว <chuckles> อ้าว เปิดไม่ได้
หนึ่งคืนหรือสองคืนนะคะ
<chuckles> ใช่ หนึ่งคืนสองคืนก็ได้แล้วแต่
หนึ่งคืน อ่า
อันนี้ที่หมัก เอ่อ ได้
กี่อาทิตย์นะ
หลาย น่าจะสองอาทิตย์ได้
โอ้ มันก็เปลี่ยนส
นานก็เปลี่ยนีสีแล้วค่ะ อย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ย ถ้าเราจะใช้เราต้องเอาไปตากแดดก่อนนะ เนี่ย
อุ้ยเปลี่ยนสีเลยคือควรจะเป็นสีนี้ถึงเอามาใช้ได้
ใช่ใช่
อ่าทีนี้
มันเริ่มจะเปื่อยแล้ว
ของพี่มารีอ่ะเอาพวกไอเนี้ยออกได้ไหม
เอาออก ออกตอนตอนที่จะนั่นออก
ก้าน ตอนที่จะอ่า
ค่ะ เลือกถ้าเรามีเวลาว่างมานั่งเลือกมานั่งป่น
อ่า เราก็เอาก้านออกเราเลือกแต่ใบ
ใช่
อ่ะ
อยู่ทางโน้น
ค่ะไปดูกันต่อพอหลังจากที่เราเออหมักเรียบร้อยแล้วสองอาทิตย์
อืม
เราก็เอาไปตากแดด
ตากเออ
กี่วันคะสองวัน
สองวันอย่างน้อยเพื่อฆ่าเชื้อราค่ะ
อ่าสองวันนะคะอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
ให้พี่มารีบอกว่าให้มันแห้งกรอบด้วย
ให้มันแห้งกรอบมันจะได้ป่นป่น่ได้เวลาจะใช้
เวลาเรา ใช เวลาเราจะเหยียบเหยียบหยิบหยิบมันก็สนุกดีนะคะเอามาดูกันช่วงนี้แดดบุรีรัมย์ก็รุนแรงอันนี้เหรอคะหรืออันนู้น
<chuckles> ทางนี้ค่ะ ร้อนแรง อันนู้นค่ะ
นู่นค่ะ อันนี้คือหลังจากที่
อันนี้ตากได้หนึ่งแดด
อ่า
หนึ่งแดด
หนึ่งแดดนะคะ
เขาก็จะเริ่มกรอบเนี่ย
อ่า
บางทีบางว่างเนาะเราก็มานั่งคัดไอตัวกิ่งไม้ออก
ใช่
กิ่งไม้อย่างนี้พี่มะลิไม่ใส่ไปนะ
มันจะส่งผลอะไรไหมอ๋อกิ่งไม้เป็นเชื้อราเด้อ
มันจะเป็นเชื้อรา เออ มันเชื้อมันขึ้นราได้นะอย่างเงี้ยพี่
อ่า แต่ใบไม่ค่อยเป็น
ไม่ค่อยเป็นเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ว่าจะปลูกง่ายๆนะ พี่จะใส่ใจเรื่องความ
ตั้งแต่วัสดุปลูกนั่นแหละ
อย่างเงี้ยเออวัสดุปลูกพี่จะนั่งเก็บ
เพราะจริงๆมันส่งผลต่อต้นไม้ของเราเนาะ
ใช่ ส่งผลต่อต้นไม้ที่เราปลูกอย่างเงี้ย
อ่า
เนี่ยราคาเชื้อราพอ พอเราฆ่าตากแดดได้หนึ่งแดดสองแดดเนาะเราก็มานั่งป่น
อ่าป่นตรงนี้นั่นแหละ
ป่นให้ละเอียด นู่นป่นในร่ม <laughs> เห็นไหม
อ๋อ ป่นใน <laughs> อ่ะพอป่น
มันก็จะคือมันมันจะทำให้ย่อยง่ายเนาะเวลาเราใส่กระถางปลูกต้นไม้เนี่ยแล้วไม่
อ่า ทีนี้หลังจากเนี้ยเราก็ใช้เอ่อใบไม้สามส่วน
สามส่วน
กับดินอีก
ดินหน้าดินอีกหนึ่งส่วน
หน้าดิน ซึ่งหน้าดินนั้นใช้วิธีการเอ่อหมักก่อนใช่ไหมคะ
อ่า พอดีเพื่อนเขาทำมาให้เรียบร้อย
อ่ะเดี๋ยวขอดูหน้าดินกันมาดูมาดู
อ้าวมาดูมาดู <laughs> เพื่อนเขาหมักมาเรียบร้อยแล้ว
อ่า นี่หน้าดินนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ อันนี้ดิน ซึ่งมีสารอาหารเยอะมาก
เป็นแบบสารพัดใบไม้
สารพัดใบไม้เลยแล้วก็
หมักหมักรวมกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็ขี้วัวนิดหน่อย
นะ อ่า
เพื่อนเขาทำให้เขาใส่ไม่เยอะ
อ่า
ซึ่งเหมาะสำหรับที่จะปลูกมาค่ะค่ะ
ปลูกบอนสี อ่า
ค่ะ
ประมาณนั้น แล้วก็เอาอันเนี้ยหนึ่งส่วนผสมกับไม้ใบไม้ที่เราหมักไว้อ่า
หนึ่งส่วน สามส่วนค่ะ แล้วก็มีสตาร์เกิลจีค่าอ่าสำหรับป้องกันพวก
แมลงข้างใต้ดินอ่า
แมลง พวกกิ้งกือพวกอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าฮะค่ะ
เราต้องผสมด้วยนะสตาร์เกิลจีค่ะ
อ่า อ่าค่ะ แค่นั้นจบ
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ตั้งแต่เพาะเมล็ด
ค่ะ
เบบีเล็กๆ เวลาผ่าตา แล้วก็ไปถึงไม้จอมไม้แม่พันธุ์
ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่
ใช้สูตรเดียวหมดเลยไม่ต้องเปลี่ยนหลายรอบไม่ต้องทำหลายรอบ
ใช่ค่ะ อืม เม็ดอ่าเม็ดสีเหลืองๆพวกพวกอะไรนะออสโมโคสพี่มารีจะไม่ใส่ไม่ใช้เลยนะคะ
ออสโมโคส อ่าโอเคนะคะ
ค่ะ
ส่วนนี้คือดินเก่าพี่มาลี
ดินเก่าดินเก่าที่เราเปลี่ยนกระถางเพราะว่าที่มันยัง
ยังดีอยู่เลย
ยังดีอยู่เลยค่ะ
พี่มาลีบอกว่าก็คือถ้ามันร่วนๆอย่างเงี้ยมันยังใช้ได้อยู่
ใช้ได้อยู่พี่ก็เอาไปผสมได้อยู่นะ
มีใบใบแบบนี้ เอาไปผสมกับดินดินใหม่ได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะดินค่ะดินใหม่ได้เลยแต่ว่าเราต้องตากแดดฆ่าเชื้อราก่อนนะ
อ๋ อ อุ๊ยดีมากพี่มาลีคือมันยังโอเคมากเลย
เออ ยังโอเคค่ะ โอเคมากค่ะ
อ่าเพราะบางทีเราต้องเปลี่ยนกระถางจากสี่นิ้วไปหกไปแปดไปอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นหกนิ้วค่ะ
มันก็ต้องเปลี่ยนดินเนาะ
ค่ะใช่
อ่า ก็คือเราต้องดูก่อนว่ามันยังพอใช้การได้ไหม
ใช่
ถ้าแบบว่าเละๆไปแล้วก็ไม่ต้องเอามา
เละๆพี่ไม่เอาค่ะพี่ไม่เอา
เพราะมันจะทำให้ดินแน่นเนาะพี่มาลีเนาะ
ใช่ดินแน่นไป
อ่ะโอเค หมดแล้ว
ค่ะหมดแล้วไปดูที่พี่กำลังผสมไหม
อ่ะอ่ะไปดูกัน
ค่ะ ไป
อ๋อแล้วอ่าไอ้นั่นล่ะที่บอกว่าใส่มูลไส้เดือนด้วยใส่ตอนไหนคะ
มีค่ะมี มีตอนใส่ตอนผสม
อ๋อโอเคโอเค เดินไปเดินมาสนุกมากนะคะทุกคน
<laughs> เนี่ยทั้งวันแหละอยู่อย่างนี้แหละ
เรียวสุดๆ
พี่มีมูลไส้เดือนเพื่อนเอามาให้
<laughs> อ่า ไหนมูลไส้เดือนอ๋อเหรอ
เออ
ของบุรีรัมย์อีกไหมเนี่ย
ค่ะ
ที่เพื่อนอยู่บุรีรัมย์หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
แน่
เพื่อนสุทัศน์
อ๋อ หนูไม่รู้จัก <laughs> อันไหนดูสิ
เออ นี่มูลไส้เดือน
อ๋อ พี่เขาเลี้ยงเหรอคะ
ใช่ เขาเลี้ยงไส้เดือน
อ๋อ โอเค
นี่
ดีเลย
มูลไส้เดือนพี่ก็ใส่ประมาณ สักหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งกระป๋องประมาณหนึ่งกิโลได้
คือไม่ได้ใส่เยอะหรอก
ไม่ได้ใส่เยอะค่ะ
เนาะอันนี้คือที่เราผสมแล้วเหรอคะ
ใช่ ผสมแล้ว
อุ้ยทำไมมันแบบแห้งร่วนอย่างนี้
ค่ะ เนี่ยเราผสมแล้ว
อ๋อ ก็คือให้แห้งก่อน
ค่ะ
ตากใบไม้ให้แห้งเรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอาหน้าดินนั้นมา
ใช่ เรามาขยำ
พร้อมสับมูลไส้เดือนนิดหน่อย
ใช่ใช่ค่ะ
จบเลยแค่นี้
ใช่ จบเลยเนี่ย ได้แล้วเนี่ย
พร้อมรับประทาน
ไม่ใช่
<laughs> อร่อยมากต้นบอนสีชอบมาก
<laughs> อร่อยมากค่ะ ค่ะ
โอเค
เดี๋ยวแนะนำอีกตัวหนึ่งเนาะ สตาร์เกิลจีซื้อได้โรยๆนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะมันแพง
อ่ะ อ่าดูดูหน่อยไม่ได้ใส่เยอะ อ่า เพราะมันแพง ไม่มีอะไรเลย มันแพง
<laughs>
<laughs> โอเค
เออ จ้ะ
ต้องขอบคุณพี่มาลีมากๆนะคะ
ได้
เดี๋ยวฟ้าจะทิ้ง เอ่อ พวกเบอร์โทรนะคะ ไลน์นะคะ แล้วก็เฟซบุ๊ก
ค่ะ
ของพี่มาลี เพราะพี่มาลีมีเบบีบอนเยอะแยะมากมาย
ใช
หรือ่ไซส์ที่กำลังจะเปลี่ยนเป็นพ่อแม่บอนนะคะ
ค่ะใช่ใช่ เออ
พ่อแม่บอนสีของทุกคนที่อยากได้ เพราะว่ามีทั้ง
ค่ะ
เอ่อ บอนสีโบราณ บอนสีลูกไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม้เก่าเก็บไม้ใหม่ ไม้ในกระแสนะคะ
ค่ะ
ก็นั่นแหละ ก็ติดต่อพี่มาลีมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ มีทั้งไซซ์เบบี มีไซซ์ตั้งแม่
อืม
เราก็ขายนะคะถ้าใครอยากเอาไปตั้งแม่ค่ะ
อ่า ใช่เพราะว่าที่ทุกคนเห็นอะ มัน มันไม่ใช่แค่นี้ พี่มาลียังมีอีกส่วนหนึ่งของน้องสาว
ค่ะที่ของน้องสาวที่นครปฐมนะคะ
อ่า
เป็นชื่อบอนสีของมะลิ ก บอนสีกำแพงแสนค่ะ
อ่า นั่นนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าพี่มาลีไม่มีนะคะ
อา มีทุก
มีแน่นอน
มีแน่นอนค่ะ
เพราะตรงนั้นมีมีเป็นร้อยตู้ถูกป่ะคะอ่าโอเค
ใช่ร้อย ตู้ฝั่งโน้นค่ะ
ของดีจังหวัดบุรีรัมย์ก็มาหาพี่มาลีนะคะ
ใช่
ใครอยู่บุรีรัมย์หรือละแวกใกล้ๆเนี่ยก็มาหาพี่มาลีได้เลย
ค่ะ ค่ะ
มาเลือกมาชมมาช็อป
ค่ะ ได
แต่ถ้าใครอยู่ไกลก็วิดีโอคอลไลน์มาคุยกับพี่มาลีก่อน
้ ค่ะ
ส่งลงส่งรูป
ค่ะ
แล้วก็ดูจนกว่าจะพอใจว่าเรารับต้นนี้จริงๆ
ค่ะ ใช่
แล้วก็ค่อยคุยกัน
ถ้าใคร ถ้าใครมีปัญหาเรื่องการเลี้ยงบอนสีมา
ติดต่อได้
มาได้นะคะ มาปรึกษามาคุยได้ค่ะชอบคุย
ชอบ เขาชอบคนมาคุย เอ
<chuckles>
อ ดูแล้ว เขาชอบ อีกอย่างคือพ่อค้าแม่ค้า
<laughs> เออ
ใครอยากรับไม้ไปขายต่อ
ใช่ค่ะ
ก็มีราคาส่งให้นะ
มาราคาส่งต่อนะคะ เผื่อเผื่อได้ไปทำราคาตั้งนอก่ได้
ใช่ ใช ใช่ เพราะว่าบอนสีเขาแข็งแรงสวยงามนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
เอ่อ ก็ตามราคาเนาะ เพราะว่า เพราะว่าบอนสีมันต้องเลี้ยงให้แข็งแรงอะ่ะ
ใช่ค่ะ ใช
เวลาไปต่อเราจะได้ไม่เสียชื่อของเราด้วยนะคะ
่ ใช่ใช่ค่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่มาลีนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ อ่ะ